ศึกเจ้ามวยไทยคู่ที่2นั้นเป็นการพบกันระหว่างดีเซลเล็กศิษย์เจ๊อารีกับเสือหวลอ.อุกฤษนะครับ
ปนิก อาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุม ขึ้นมอบพวงมาลัยให้กับนักชก
ซึ่งใน
ครับ
คู่นี้นั้นผู้ที่จะให้เกียรติขึ้นมอบมาลัยก็คือพันตรีดร.อุษาโกมลปานิกจะเป็นผู้มอบมาลัยนะครับ ประวัติคู่มวยทั้งดีเซลเล็กและเสือหวนนั้นเชิญคุณสุภรานันท์ครับ
ค่ะดีเซลเล็ก ศิษย์เจ๊อารีนะคะ อยู่ในมุมแดงน้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ 115 ปอนด์ชื่อจริงมงคลพดุงกฤษ เป็นคนอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะ ปัจจุบันอายุ 17 ปี ชกมวยมาแล้วทั้งหมด 54 ครั้ง ชนะ 42 ครั้ง แพ้ 7 ครั้ง เสมอ 5 ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกนะคะ ชนะคะแนนอินทราชัยสิทธิเทพพิทักษ์ ที่เวทีมวยสยามค่ะ ผู้จัดการและหัวหน้าคณะคือคุณอาลีพดุงกิจ สำหรับเสือหวนอ.อุกฤษนะคะ อยู่ในมุมน้ำเงิน น้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ 115 ปอนด์ชื่อจริงเรวัตสหุนันท์ค่ะ เป็นคนอำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันอายุ 22 ปี ชกมวยมาแล้วทั้งหมด 91 ครั้ง ชนะ 61 ครั้ง แพ้ 30 ครั้งค่ะ ครั้งสุดท้ายที่ชกแพ้คะแนนห้วยทรายเล็กสสุวรรณภักดีที่เวทีมวยสยาม ผู้จัดการและหัวหน้าคณะคือคุณวิชิตภัยอนันต์ค่ะ
รางวัลพิเศษยังคงเหมือนเดิมนะครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะปวดท้องจุกเสียดแน่นมอบเงินสวัสดิการแก่นักชกที่เกิดบาดแผลแตกเข็มละ500ครับ น็อกคู่ต่อสู้ด้วยศิลปะแม่ไม้มวยไทยเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยมอบเป็นสวัสดิการ 10,000 บาทจระเข้ฟาดหางแอนตาซินจ่าย 30,000 แอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารนะครับ เบนด้า500ยาถ่ายพยาธิกล่องสีเหลืองเม็ดเดียวครั้งเดียวมอบเงินสดแก่นักชกคู่เอกคนละ 2,000 เดียวที่ก้าบามปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกช้ำบวมมอบเงินสดให้แก่นักชกที่ชกดุเดือดคนละ 2,000 นะครับ และน้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์2จังหวะ
ยกที่หนึ่งของมวยคู่ที่สอง
ราคาประหยัดท็อปกันทูทีพลังแรงติดปีก
ฝ่ายแดงดีเซลเล็กศิษย์เจอารี
ขอเชิญนักกีฬากอล์ฟนะครับร่วมดวลวงสวิงที่สนามกอล์ฟกฤษดานครชัยศรีเปิดบริการทุกวันวันอังคารนั้นสัมมนาคุณค่ากรีนฟรีครับเพียง400
ฝ่ายน้ำเงินเสือหวนเอากิจ
บาทสนใจ 232 54 594-9 ครับรหัสทางไกล 032 ครับ กรุงธนคอมเพล็กซ์ศูนย์รวมความบันเทิงครบวงจรย่านฝั่งธนบุรีพบกับตลกวันละกว่า10 คณะนะครับลีลาศและท่านสุภาพบุรุษทั้งหลายครับท่านจะริมรสความสนุกได้ที่กรุงธนคอมเพล็กซ์ชั้น 3 เชิญโดยทั่วกันนะครับ แล้วก็รางวัลพิเศษสำหรับผู้ที่พ่ายน็อกนะครับ ก็จะมีรางวัลสัมมนาคุณเป็นบัตรรับประทานอาหารมูลค่า 3,000 บาท ทั้งนี้เพื่อที่จะให้นักมวยที่แพ้น็อกนั้นมีโอกาสสะสมกำลังได้มีโอกาสพักฟื้น แล้วก็รอคอยโอกาสที่จะทำศึกบนผืนผ้าใบและเป็นฝ่ายชนะบ้างในโอกาสต่อไป เป็นบริการจากร้านเพลงเพื่อชีวิตบ้านอีสานตะวันแดงสาแสงเดือน บ้านหมอลำวัฒนธรรมพื้นบ้านบนถนนพัฒนาการใกล้สี่แยกคลองตันครับ โทรศัพท์ก็จะโทรศัพท์ไปจองโต๊ะก็ลงได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 717 2320-3 กรรมการบนเวทีจิรศักดิ์แสงจำรัดครับ คู่นี้นั้นพิกัดน้ำหนัก115 ปอนด์นะครับ โดย ก่อนจะขึ้นเวทีนั้นเราก็มีผู้สื่อข่าวพิเศษครับ คุณนกแลประยุทธ์สายคำนั้นได้ไปเลาะหลังเวทีมาแล้ว ได้ความว่าดีเซลเล็กนั้น เป็นนักชกจากจังหวัดนครนายก ถึงแม้ว่าชื่อชั้นจะเป็นรองนะครับแต่ว่าความตั้งใจนั้นไม่ได้เป็นรองเลย วันนี้ต้องการที่จะสร้างชื่อเสียง โดยการบดนักชก รุ่นเก่ากว่าครับ แล้วก็พยายามจะเข้าป้ายให้ได้ว่างั้นคือหมายความถึงชูมือ ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเสือหวลโอกฤษ แฟนมวยตู้คงทราบครับ ในช่วงหลังๆนั้นก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ แต่ว่าวันนี้เขาบอกว่าเจอนักชกรุ่นน้องที่ไม่ได้หรอกครับจะให้เป็นบันไดขึ้นไปง่ายไม่อย่าหวังซะเลย วันนี้จะกลับมากู้ชื่อครับโดยใช้คำ เก่าบนเวทีนั้นเอาชนะให้ได้เหมือนกัน คุณประยุทธ์สายคำครับหรือคุณนกแลนั้นก็ไปสืบข้อมูลมา ต้องการที่จะเปลี่ยนบรรยากาศนะครับเชิญท่านที่วิลล่าคาเฟ่ยาพลาซ่าและตุมรินคอมเพล็กซ์ครับ คืนนี้วิลล่าคาเฟ่นั้นพบกับตลกทั่วฟ้าเมืองไทยยาพลาซ่าดาวคะนอง พบกับแดนเซอร์จากโรมาเนียครับและกรุงธนคอมเพล็กซ์นั้นตลกมากสุดในย่านฝั่งธนบุรี มาดูซิว่าทางด้านของผู้ที่บอกว่าเก๋ากว่านั้น จะเก๋าหรือเก่าครับ ถ้าเก่าแล้วก็แหมแย่แต่ถ้าเก๋าแล้วก็ ดูถูกไม่ได้ครับ กรรมการจิรศักดิ์แยกออกไป วันนี้วันเด็กแห่งชาตินะครับเด็กๆทั้งหลายสนุกให้เต็มที่ครับหมดยกที่หนึ่ง
หมดยกที่หนึ่ง
วันพรุ่งนี้ถึง16 มกราคมอย่าลืมครับไปชมไปเชียร์ให้กำลังใจแก่นักกีฬาพิการครับเฟสปีเกมเริ่มพรุ่งนี้นะครับ และล้อมรักให้ครอบครัวครับเหมือนล้อมรั้วป้องกันยาเสพติด ฝากไว้นะครับบรรดาเยาวชนของชาติทั้งหลาย ห่างไกลที่สุดครับใช้เวลาว่างทางด้านกีฬาจะดีกว่านะครับด้วยความปรารถนาดีจากบริษัทบอสบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดและกรมการปกครองครับ คู่แรกนั้นศึกยอดมวยไทยกรรมสิทธิ์สิทธิ์อำนวยเป็นฝ่ายชนะคะแนนเด่นภูเวียงดาวศรีบุรี ยกต่อไปนี้เป็นยกที่ 2ครับ
พี่เลี้ยงลงครับ
ฝ่ายแดงคือเดลเซนเล็กสิทธิ์เจอาลีครับ 115 ปอนด์น้ำเงินรู้จักมาคุ้นกันดีครับเก๋าบนเวทีเสือหวนออุกฤษ
ยกที่สอง
การเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้ทั้งคู่ซะก่อน ถ้าเปียกๆเดี๋ยวจะเกาะตีไม่ติดครับ ทางด้านของดีเซลเล็กนั้นได้เปรียบทั้งส่วนสูง แต่บางกว่าครับ ดีเซลเล็กนั้นเป็นนักชกจากจังหวัดนครนายกนะครับ ส่วนเสือหวนนั้นอยู่สุรินทร์ ดูในยกที่2แล้วยังทำอะไรไม่ถนัดครับดูที่ความเก่านั้นบอกว่าจะ บดความสดของดีเซลเล็กจะบดได้หรือเปล่า หันหลังท่านผู้ชมก็คือเสือหวนครับ เสือหวนพยายามที่จะ ใช้ฝีไม้ลายมือและความชำนาญบนเวที ตอนนี้บรรเลงเพลงข่าวกันอยู่ กรรมการจิรศักดิ์เห็นว่าทำอะไรกันไม่ได้แยกออกไป วันนี้จะมีการมอบทองคำให้กับผู้โชคดีนะครับ6ท่านท่านละ1 กิโลกรัม จากลอโซ่และแอปเปิลครับ สวนตามก็ไปสาวครับ ไม่ใช่หมัดอย่างเดียวมีเข่ากำนันด้วย เดี๋ยวก็รู้นะครับว่าใครจะตีได้จ่าแจ้งกว่ากันระหว่างดีเซลเล็กกับเสือหวน ถึงแม้จะเสียเปรียบรูปร่างแต่ว่าบนเวทีนั้นเสือหวนเก่ากว่า จะเข้าถึงหรือเปล่าครับ ถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยจะเสียเปรียบผู้ที่มีช่วงยาวมาตอนนี้เริ่มศอก ห้ามไปพิงเชือกครับ พิงเชือกถือว่าเอาเปรียบคู่ต่อสู้ แยกออกไป เครื่องยังไม่ร้อนเต็มที่ครับ เสือหวนพยายามจะเดินเบียดเข้าไป ต้องลุยให้ดีเซลเล็กกลัวให้ได้ดูที่จะกลัวหรือเปล่า ไปก็เจอแข้งนะโอ้โหตอนนี้สอยด้วย หมัดซ้ายครับอัปคัตก็ปลายคางไม่หนักพอครับไม่หนักพอดีเซลเล็กยังทนได้ ต่อยกับมวย ชำนาญเวทีลำบากมีลูกเล่นลูกหัวเยอะไปหมด ดีเซลเล็กต้องระวัง
หมดยกที่สอง
หมดยกที่สอง
ครับท่าน ผู้ชมครับนี่นะครับ ดูเมื่อปลายยกที่แล้วนะครับทางด้านของ ดีเซลเล็ก ศิษย์เจ๊อารีนะครับนักชกฝ่ายแดง แล้วก็น้ำเงินนี่ครับเสือหวนออกฤษ ฟันศอกขวาเข้าไป คู่นี้น้ำหนัก115 ปอนด์นะครับ นี่คือภาพเมื่อเหตุการณ์เมื่อยกที่แล้ว เดี๋ยวดูครับ ในยกต่อไปเป็น
ไปเลี้ยงลงครับ ยกที่สาม
ยกที่3ครับท่านผู้ชมครับ ดีเซลเล็กศิษย์เจ๊อารี แดงครับ เสือหวนออกฤษน้ำเงิน วิทู จิรศักดิ์แสงจำรัดครับทำหน้าที่ห้ามเช็ดเนื้อเช็ดตัว นักมวยฝ่ายแดงซึ่ง ทาวัสลินค่อนข้างจะ ลื่นครับ เป็นอุปสรรคในการชกครับเสือหวนเดิน เตะขวาไป เตะขวาไปทีหนึ่ง ตีเข่าขวาทางด้านของ ดีเซลเล็ก เสือหวนตีขวาไปเน้นแล้วเสือหวนเน้น เสือหวนนี่เป็นนักชกที่มีความตั้งใจในการฝึกซ้อมดีครับ ขยัน หาเหลี่ยมกันอยู่ครับดีเซลเล็กตีเข่าซ้าย ดูครับเหลี่ยมใครดีกว่ากัน พยายามจะให้หลุดไม่หลุดครับเหวี่ยงมา อ้าวเสือหวนอยู่ล่าง ถ้าภาษามวยก็บอกว่าใครอยู่ล่างลำบากครับ ไม่ดี ดีเซลเล็กตีเข่าขวาไปตีเข่าขวาไปทีหนึ่งสองดอกแล้วเสือหวนตีโต้มา ดีเซลเล็กตีเข่าขวา เสือหวนตีซ้ายไป มา ดีเซลเล็กนี่ตีเข่าดีครับ ตีตั้งฉากตั้งมุมทีเดียว ได้น้ำได้เนื้อครับเข้านี่นะครับตีเข่าขวาไปอีกแล้ว ทำท่าตีดูครับดีเซลเล็กตีเข่าขวาตีเข่าขวา ตีเข่าซ้ายมาเหมือนกันเสือหวน ดีเซลเล็กตีได้น้ำได้เนื้อกว่า ตีเข่าซ้ายไปอีกแล้ว เสือหวนตีนะไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่ เหวี่ยงมาดูครับดีเซลเล็ก ตีเข่าขวา เสือหวนตีซ้ายดีเซลเล็กตีเข่าขวาไป ตีเข่าซ้าย ตีเข่าขวาไปอีกทีหนึ่งครับดีเซลเล็กตีแล้วได้น้ำได้เนื้อครับ ตีแล้วเข้า ได้ฉากได้มุมดีจริงๆ เอาจุดยุทธศาสตร์ เข้าท้องเป้าใหญ่ เสือหวนโดนแข้งซ้าย ตีเข่าซ้ายเหมือนกันเสือหวนเวียงมา อ้าวเสือหวนตีบ้าง มาได้ไปสองดอกนี่เฮกันทั้งสนามทีเดียวสามแล้ว เวียงมาตีเข่าขวาไปทีหนึ่ง ตีเข่าซ้ายไปทีหนึ่งได้ครับ ปลายปลายนี่เสือหวนได้ ต้นต้นนี่ดีเซลเล็กได้หมดยกที่3ครับเดี๋ยวชมยกที่4ต่อ
หมดยกที่สาม
สนุกครับท่านผู้ชมครับเมื่อปลายยกที่แล้วนี่ ดีเซลเล็ก โดนเสือหวนเข้าไปต้นยกเนี่ยดีเซลเล็กได้ปลายยกเสือหวนได้ ก็ผลัดกันครับ ยังมีพิสูจน์อีก2ยกครับยกนี้กับยกที่5 ดีเซลเล็กแดงครับซ้ายมือท่านผู้ชม เสือหวนน้ำเงินครับ ต่อยซ้ายเตะขวาเข้าไปโดนโต้เด็กแข้งซ้าย ตีเข่าขวาไป แลกกันครับ ตีเข่าซ้ายไปอีกทีหนึ่ง โอ้ยตอนนี้ดีเซลเล็กเน้นครับตีเข่าขวาเนี่ยครับดูครับ หลักเหลี่ยมในการตีเข่าของดีเซลเล็กนั้นใช้ได้เลยครับเข้าเนื้อครับ มีน้ำหนักครับตีเข่าซ้าย ตีเข่าขวาไปอีกทีหนึ่ง เสือหวนก็โต้ด้วยแข้งขวาเข่าขวาเหมือนกันอ้าวดีเหมือนกันครับไม่ใช่ไม่ดีโอ้โห เสียนหมัดมวยบอกโอ้โหโอ้โหเลยเสือหวนตีซ้ายไปอีกทีโอ้โหเลยครับนั่นแน่ ใครดีใครอยู่นะครับท่านผู้ชมครับตีเข่าซ้ายไปอีกทีหนึ่ง เสือหวนเน้นเหมือนกันครับ ต้นยกดีเซลได้กลางยกเสือหวนครับ มาแล้วเข้าครับเข้าครับดอกนี้เข้าครับ มาแล้ว เสือหวนนะครับไม่ใช่เสือเหลืองครับตีเข่าขวาตีเข่าขวาตีเข่าขวาตีเข่าซ้ายมาโอ้ยตอนนี้ หยุดเหมือนกันครับ ดีเซลเล็กเจอเข่าเสือหวนไปนิ่งเหมือนกัน ตีตี ตีมา เสือหวนตีมาเหมือนกัน อ้าวตีเข่าซ้ายไป ตีเข่าขวาไปทีหนึ่ง ใครดีใครอยู่ครับตีเข่าขวายันไว้ ตีเข่าซ้ายไปทีหนึ่งโอ้ยดอกนี้เข้า ตีเข่าขวาไปเวียงมา ตีเข่าขวาไปทีหนึ่งเสือหวน พอเสือหวนตีเข้าทีนะโอ้ยโอ้ยกันทั้งนั้นเลยครับมาเสียนหมัดมวยเตะขวาไปไม่โดน ต่อยซ้ายต่อยขวาตีเข่าขวาตีเข่าขวาไปทีหนึ่ง ตีเข่าขวาไปทีหนึ่งมา ตีเข่าขวาไปทีหนึ่งตีเข่าซ้าย มาแล้วตอนนี้มาแล้วตีเข่าซ้าย ตีเข่าขวาไปทีหนึ่งตีเข่าซ้ายไปทีหนึ่งดีเซลเล็กทำอะไรไม่ถูกแล้ว ตีโต้เหมือนกัน ตีตี ตีโต้มาเหมือนกันเสือหวนไปหันข้างให้แล้วตีเข่าซ้ายไป มาเริ่มจะเจียวจ้าวแล้วครับท่านผู้ชมครับ แฟนหมัดมวยเริ่มเจียวจ้าวแล้วตีเข่าขวาไปอ้าวเข้าตีเข่าซ้ายเข้า หมดยกครับ
หมดยกที่สี่ เอา 5,000 คูณเข้าไป 300,000 ท่านผู้ชมครับก่อนจะชมยกสุดท้ายครับดูที่ว่า รุ่นเก่ากับสดกว่านั้นใครจะอยู่ใครจะไปมายกสี่นั้นแลกข่าวครับดูฝีไม้ลายมือ รุ่นน้องไม่กลัวนะครับดวลเป็นดวล นี่แหละครับเดี๋ยวดูเข้ามาผลัดกันครับผลัดกันได้เปรียบ ตอนปลายยกนั้นทางเสือหวนโดนกด ตีข่าวตัวมุมน้ำเงินนั้นหลายชุดทีเดียว แต่ก็แก้โดยการ อัดเข่าบริเวณหน้าท้องประกบ จังหวะหมุนนี่แหละครับ เจอไปหลายเข่าทีเดียว 3 นาทีสุดท้ายครับพิสูจน์ได้ว่าสดกับเก๋า
พี่เลี้ยงลงครับ ยกที่ 5ยก
ใครจะดีกว่าเชิญคุณบึกต่อครับ
ครับท่านผู้ชมครับชิงดำครับยกนี้ครับยกที่5รักใครชอบใครว่าไปครับ มาตีตื้นขึ้นมา จนกระทั่งเบียด ในยกสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับเอ้าว่าไป ใครดีใครอยู่ครับ แรงเรี่ยวแรงเป็นยังไงใช้ได้ไหม ความสด คือแดงความเก๋าเสือหวนต่อยขวาไปขวา ยกนี้ยกตัดสินครับท่านผู้ชมครับ มาผัดกันบี้กันมาตลอดเตะขวาไปไม่โดน ดีเซลเล็กแตกโอ้เสือหวนเตะขวา โยนเข่าขวาไปอีกเอ้าเสือหวนเตะไม่โดนครับ เสือหวนหันมามองพี่เลี้ยงว่าจะเอาไงดี ดีเซลเล็กเตะซ้าย ไม่เดินลำบากเหมือนกันครับเสือหวนนี่ คอยตั้งรับลำบากครับต้องเดินต้องเดินครับต้องเดินไป ต่อยขวาไปต่อยซ้ายแลกกันคนละหมัดใครดีใครอยู่ครับเสือหวนเตะขวาดีเซลเล็กเตะซ้ายจับขาเตะขวาอ้าว ใครได้ดูครับท่านผู้ชมครับลุ้นกันสุดๆครับวันนี้ เสือหวนไม่เดินลำบากนะครับ หัวจดจ้องลำบากเหมือนกัน ดีเซลเล็กประคองครับ ไม่เข้าอย่าเข้าเสือหวนได้เป็นไรเอ้า ไม่โดนครับนี่นะครับนี่นะครับต่อยซ้ายเตะซ้ายเตะซ้ายเตะขวาไม่โดน ต่างฝ่ายต่างมั่นใจแล้วครับว่าตัวเองน่ะจะชนะ เสือหวนก็มั่นใจไม่เข้าครับ ไม่เข้าก็ลำบากครับ รักษาลูกมวยนี่นะครับโดนแข้งซ้ายไปแล้ว ต่อยขวาไปทีลอกคนละแข้งเอ้าเอาเอาเอาเข้าไป ไม่โดนครับดอกสุดท้ายไม่โดน ภาษามวยบอกว่าตีสุดท้ายไม่โดนครับเสือหวน สวนไล่บี้จับต่อยขวาไปทีหนึ่ง โยนเข่าขวาไปทีหนึ่งตีเข่าซ้ายตีเข่าขวาไปทีเอ้า นี่แหละครับดอกสุดท้ายแล้วครับว่า เป็นยังไง เรืออากาศเอกประวิตรสุวรรณวิจิตรบอกว่าดีเซลเล็กไม่ต้องเข้า สุดท้ายครับเป็นไงครับดูครับ มามุมนี้ก็บอกไม่ต้องเข้าเหมือนกันน้ำเงินบอกไม่ต้องเข้า
หมดยกสุดท้าย
หมดยกสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ ครับลูกพี่ของเสือหัวนะครับวิชิตไพนันขึ้นมาเองครับวันนี้ เจียวจ้าวกันอยู่แล้วครับไม่รู้ยังไงครับคู่ขี้สูสีเหลือเกิน ครับ ฝ่ายแดงครับดีเซลเล็ก ศิษย์เจ๊อารีครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนเสือหวนออุกฤษครับ อย่างที่เรียนให้ทราบไม่เข้าลำบากครับเสือหวนเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวชมคู่ที่3ครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย OG